กอดคอร้องเพลงพิงอ่ะนึกภาพไหม
ร้องเป็นภาษาไทย
ร้องแบบเนื้อเป๊ะเลยอย่างตอนนั้นที่ไป เอ่อวอชิงตันดีซีมั้ง
เออ
วอชิงตันดีซีก็มีแบบ พี่ฝรั่งเลยอะครับอยู่แถวหน้าเลยที่แบบดูทรงแล้วคือไม่ได้ฟังงานเราแน่ๆ
เออ
กลายเป็นว่าเขาร้องแบบร้องได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ เหมือนโอเคคือเราเราเราไม่รู้สึกว่านนท์ธนนท์ไปเล่นแต่มันคือการที่ศิลปินไทยได้ไปเล่นอ่ะมันคือ feel นั้นอะไรเงี้ยซึ่ง ก็ ดีครับแล้วเราเราเล่นได้เยอะพอสมควรเลยอเมริกาหกโชว์ในหกเมืองอะไรเงี้ยครับมีลอนดอนมีที่ไหนนะคุณมด
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียสามเมืองสี่โชว์อะไรเงี้ยเราเล่นกันเป็นสิบโชว์เลยในในต่างประเทศแล้วก็มาปิดที่สิงคโปร์
เออ อืม
เบาๆอะไรเงี้ย
เต็มหมดเลยไหมแบบว่าแน่นทุกอันเลยไหม
จริงๆก็ค่อนข้างค่อนข้างจำกัดนะหมายถึงว่าอ๋อหมายถึงคนดูใช่ไหม
หมายว่าคนที่มาดู เออเออ
เต็มครับเต็มอย่างลอนดอนนี่คือเขาบอกว่าเป็นการรวมตัวที่เยอะที่สุดในรอบหลายปีที่เขาไม่เคยเห็นแบบ สองพัน คนมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย
ก็คือ
แล้วมันก็สนุกมาก
คนที่มาดูส่วนใหญ่จะเป็นฝรั่งหรือว่าเป็นคนไทยที่นู่น
ส่วนมากเป็นคนไทยครับส่วนมากเป็นคนไทยแล้วก็มีฝรั่งที่เขาสนใจหรือบางทีก็แบบ เป็นมากันเป็นคู่เป็นแก๊งกันอะไรอย่างเงี้ยครับสิ่งสิ่งหนึ่งที่เราสังเกตได้คือดนตรีมันมันไม่มีภาษาขนาดนั้นเลยอ่ะการที่เราเห็นแบบฝรั่งมายืนอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเราเซอร์ไพรส์เพราะตอนแรกเราก็คงแบบคิดว่าเป็นแฟนที่นั่นแหละได้ไปเจออะไรเงี้ยซึ่งสิ่งที่เราประทับใจอย่างหนึ่งก็คือมันมันมีการขายบัตรตั้งแต่ช่วง ช่วงก่อนโควิดมั้งแล้วแล้วมันไม่มีการคืนบัตรนะครับ
ครับ
เราเลยยังต้องไปเล่นซึ่งซึ่งอันนั้นมันมันเจ๋งมากเลย
แต่มันมีค่านิยมเหมือนเมืองไทยไหมที่แบบว่าเอาอะไรนู่นนี่นั่นแปลกๆมาให้หรืออะไรแบบมีไหมแบบที่นู่นมันมีอะไรแบบที่เราได้ประทับใจเออที่เราประทับใจ
ของแปลกๆเหรอ เราได้อะไรของจิงโจ้นะ เป็นถุงทอง
ที่เปิดขวดที่เปิดขวด
เราใช้คำว่าถุงทองได้ป่ะอ่า เป็นถุงทองจิงโจ้
อ่า
แล้วตอนแรกเนี่ยก็คือแบบว่าไม่รู้ว่าคืออะไร
เออ
อืมอะไรเงี้ยก็ชายาฮะทีมงานของผมคุณชายาเขาก็ไปสนิฟ
อ่า
อะไรเงี้ยเฮ้ยจิงโจ้จริงว่ะจาน อะไรเงี้ยใช่ ก็ตกใจดีครับตกใจดีผมก็รอดูว่าที่ไทยเราจะมีถุงทองแบบไหนบ้างอะไรเงี้ย เกิดขึ้นอะไรเงี้ย
มันเรามันรู้สึกยังไงบ้างครับเพราะมองถึงตรงนี้แล้วเหมือนเราเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้คนไทย
อื
นิดนิดนิดนึง
ม ในในในมุมตัวผมเหรอไม่ไม่กล้าสำคัญตัวขนาดนั้นแต่ในมุมเราก็รู้สึกว่า เราเราไปอ่ะเราเราตั้งใจไปเพราะว่าแบบคนดูคือตั้งใจดูอะไรเงี้ยเฮ้ยไปไหนไม่ฟังกันก่อนอ่ะ โทรศัพท์โทรศัพท์ อ๋อโทรศัพท์เหรออ๋อเวลางานก็คือคุยโทรศัพท์ได้เลย อ๋อผมนึกว่าแบบตัดสายอะไรเงี้ยเอาแล้วนี่ไม่ใช่งานเหรอ หรือนั่นคืองานที่ใหญ่กว่านี้
พี่พี่พี่โทรมาช่องเก้าโทร
ได้ได้อ่าโอเค รับอีกช่องหนึ่งเหรอ
อ่ะฟังอยู่ฟังอยู่
อ๋อ
อ่ะยังไงก็คือเราก็ยังแบบประทับใจที่เราได้ไป
ใช่ใช่คือคือผมรู้สึกว่าผมก็สนุกอะครับกับการได้ไปเล่นแต่แต่ key หลักๆคือการที่ เออเราประทับใจคนดูที่ตั้งใจดูจริงๆอะเออไม่มีการคืนตั๋ว ถึงแม้มันจะถูกคั่นนานมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับรออะไรอย่างเงี้ยบางคนเนี่ยอย่างอเมริกาที่เราไปเล่นอะตอนแรกเราแจ้งห้าเมืองครับแล้วเราไม่ได้แจ้งเรื่องของวอชิงตันดีซีตอนแรกอะ กลายเป็นว่าเมืองวอชิงตันดีซีก็ไปซื้อดู แอล เอ ไปซื้อดูนิวยอร์กอะไรเงี้ยแล้วการว่าสุดท้ายเราเพิ่มรอบที่วอชิงตันดีซีบางคนก็มาดูที่วอชิงตันดีซีต่ออีกอะไรเงี้ยซึ่งตัวนนท์ก็เลยยิ่งรู้สึกว่ามัน แค่นั้นนะมันมันก็โชคดีอะกับการที่งานเรามีความหมายกับคนฟังอะไรเงี้ยบางคนไปที่นั่นเลยคือ ตาเขามันมันไม่ได้สนุกอย่างเดียวร้องไห้คิดถึงการได้มาอยู่กับคนไทยเยอะๆคิดถึงการที่ได้เจอ ได้เจอศิลปินไทยได้อยู่ในบรรยากาศคอนเสิร์ตไทยอะไรเงี้ยโอ้ยไปไหนมาคิดถึง
แบบนี้แฟนๆเรียกร้อง
ไปโทรศัพท์มา
จังเลย รับอีกงานหนึ่งก็ดิ
ช่องเก้าโทรมาช่องเก้าโทรมาบอกว่าอ๋อ
อ๋อโอเคโอเคโอ้ยงานเยอะงานเยอะงานเยอะ
ทำใครได้บ้างเออ
อ่ะแบบนี้แฟนๆแบบเรียกร้องให้ไปอีกไหมคะ
กูมั่วแล้ว ไปอีกไหมเออติดติดใจมานนท์
จริงๆมีมีมาเพิ่มครับมีมาเพิ่มแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าผม limit แค่นี้ละปีนี้อะไรเงี้ย
ทำไมมันเหมือนได้ไปเที่ยวไปด้วยไงเออไม่อยากไปหรอ
ตัวผมเหรอ key หลักตอนนี้คือพ่อแม่ไง
อ่า
แต่คือเราเรารับไว้เนี่ยส่วนหนึ่งเลยคืออยากให้เพื่อนๆในวงได้แบบ ไปสนุกด้วยกันตัวผมด้วยก็ได้เปิดหูเปิดตาอย่างตอนเราไป
อ่า
เราไปที่นิวยอร์กอะครับเราก็ได้ไปดูคอนเสิร์ตของบิลลี่โจซึ่งผมชอบมากอะไรเงี้ยก็เขาถือว่าเป็นเจ้าถิ่นที่นั่นเราก็ได้ไปดูว่าเอ้ยเขาเล่นยังไงมันมีเทคโนโลยีแบบไหนบ้างเพื่อจะมาแบบ develop ในชิ้นงานของเราต่อไป
ครับ
ซึ่งแต่ท้ายที่สุด key หลักมันก็คือแบบเป็นคิดถึงบ้านอ่ะมันก็เป็นห่วงพ่อแม่เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่วัยผู้สูงอายุเต็มตัวครับผมก็เริ่ม
อ่า
limit งานเพื่อที่จะแบบได้อยู่บ้านกับเขาอะไรเงี้ย
แสดงว่าตอนนี้ก็คือพอเสร็จงานปุ๊บก็คือไปนู่นเลย
ใช่ใช่เพราะมันซึ่งซึ่งหลายๆคนบอกว่ามันค่อนข้างสวนทาง กับตอนนี้อะไรเงี้ยแต่แต่ผมรู้สึกว่าผมผม
เออ
ไม่ได้เข้ามาเพื่อตั้งใจเอาอะไรอ่ะ
อ่าอ่า
เอออย่างผมผม happy ที่จะทำมันแล้ววันนี้ถ้า พ่อแม่ที่เป็นใจความหลักเลยอ่ะแบบว่าเออเริ่มต้องการการช่วยเหลือต้องดูแลหรือใกล้ชิดอ่ะ เราก็ต้องไปตรงนั้นอ่ะงานงานนี้มันเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมโชคดีคือแฟนๆเข้าใจครับ แฟนๆหลายๆคนก็ ก็ไม่เข้าใจในช่วงแรกว่าแบบว่า อ้าวทำไมไม่รับเยอะทั้งที่แบบว่า
กำลังพีค
มันมันค่อยๆไต่ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยหรือซึ่งซึ่งตัวผมอะผมเพิ่งพอใจตั้งแต่แบบได้เจอพวกเขาแล้ว
อ่า
แล้วก็ยิ่งโชคดีไปอีกยิ่งรู้ว่าเราแบบโชคดีไปอีกตรงที่แบบพวกเขาเข้าใจในแบบเอ่อโกหรือหมุดหมายในชีวิตของเราอะไรเงี้ยใช่
มันมีมันมีจุดจุดไหนที่มันแบบทำให้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยจุดเปลี่ยนของเราที่แบบอยากรู้สึกว่ากลับไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะปกติยุคเราจะเป็นแบบเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยมันมีเออมันมีจุดไหน
ใช่ตัวผมผมไม่ค่อยเที่ยวไม่ค่อยปาร์ตี้นะผมผมชอบกับการตื่นเช้าๆมาแบบ ชงกาแฟกับพ่อ
อ่า
นั่งคุยกันนึกว่าเออทำไม กาแฟพ่อแบบโคตรขมเลยทำไมรสชาติมันเหมือนคนแก่เลยอะไรเงี้ยพ่อปรุงยังไงอะไรเงี้ย เราเรากลายเป็นว่าเราเรามีโลกที่แบบเราไม่เห็นอีกเยอะเลยอ่ะผ่านเขาอะไรเงี้ยยิ่ง generation หรือแบบอะไรต่างๆมันเปลี่ยนไปเร็วอ่ะเรายิ่งรู้สึกแบบพ่อกับแม่นี่เป็น คลาสสิกยิ่งกว่าแผ่นไวนิลอ่ะนึกภาพไหม
อ่าอ่า
แค่เราไปเปิดดูเปิดอ่านน่ะซึ่งซึ่งพ่อแม่ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเอ่อแข็งแรงขึ้นครับ happy ขึ้น
มีมีแผนที่อยากจะพาครอบครัวไปเที่ยวต่างประเทศบ้างไหม
จริงๆมีอย่างตอนที่รับสิงคโปร์นี่กะว่าพาเข้าไปนะแต่ก็กลายเป็นว่าเหมือนแบบคุณแม่ติดธุระอะไรเงี้ยต้องไปดูแลคุณป้าหรืออะไรเงี้ยซึ่งตัวเราก็เข้าใจดีเลยแล้วก็อย่างน้อยถือว่าก็ได้ไปสนุกกันเพราะสิงคโปร์เราก็ได้ไปเล่นหลายรอบอะไรเงี้ยก็คุ้นเคย
อย่างที่ทำงานทุกวันนี้ก็คือทำเพื่อจะแบบตอนนี้ renovate บ้านอยู่ที่นู่นใช่ไหม
renovate บ้านเหรอทำและแก้และทำและแก้และทำทำทำและแก้
เออเออเออ
pattern ประมาณนี้ loop ไปเรื่อยๆ
อืมมันมีปัญหาเรื่องผู้รับเหมาอะไรไหมแบบหลายคนเจอ
เพราะเพราะอะไรคะ
ไม่ไม่ค่อยมีฮะ
อ๋อแต่เราไม่พอใจ
ไม่ค่อยมีหลักๆคือมีปัญหากับผู้สั่งการ ก็คือแม่
เจ้าของบ้าน
อ่าทำเสร็จ
บ้าน อืม
แม่ว่ามันน่าเบื่อนะโซนนี้
อ๋อ
อะไรสักอย่างอะไรของเขาเขามีไอเดียของเขาอะไรเงี้ยคุณพ่อด้วยอะไรเงี้ยอย่างแต่ก็มีบ้างเช่นแบบบางทีมีซึมมีรั่วอย่างเงี้ย
เออ เออ เออ
บางทีสิ่งที่เราคิดไว้หรืออะไรเงี้ยใช่ครับแล้วตัวบ้านมันก็ต้องทำไปเรื่อยแต่เราก็
อืม
สนุกดีนะคือคือผมก็รู้สึกว่า เอ่อที่ที่ผ่านมาสิบปีเราเราทำงานในวงการบันเทิงอ่ะแล้วเรา เราลืมเรื่อง simple basic พวกนี้ไปหมดเลยอ่ะ
ครับ
เพราะว่าเราอยู่โดยที่ทุกคนทำให้มีพี่ๆคอยดูแลซึ่งมันเป็นงานที่พี่เขาอ่ะแต่เราก็รู้สึกว่าเอ้ยพอได้อยู่กับพ่อแม่อะไรเงี้ยเรากลับไปเป็นบทบาทของลูกอ่ะ จริงๆมันก็มีมีอะไรที่มันน่าสนใจเยอะเลย
แล้วแล้วเรามีได้วางบั้นปลายแบบตอนชีวิตแบบตรงณตรงนั้นนะถ้าไม่ได้ทำวงการบันเทิงหมายถึงว่าแบบณตรงนั้นเราเราจะอยู่ภูเก็ตแล้วแน่นอนหรือว่าถ้าอย่างเงี้ย
บั้นปลายเหรอ เอ่อไม่ไม่ได้ชัดขนาดนั้นนะฮะเพียงแต่ณณณณ
เออ
moment ตรงนี้คือเราเรายังออกไปเล่นเพราะว่าแฟนๆอยากให้เราออกไปเล่น แล้วเราก็รู้สึก happy ทุกครั้งที่เราออกไปแล้วเราได้เจอพวกเขาอะ
อ่า
ถ้าถามว่าต้องการอะไรอีกผมผมไม่มีอะไรต้องการมาตั้งนานแล้วอะเพราะอย่างอย่างตอนแรกก็คือเราไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่าเราจะมาทำเบื้องหน้าแต่ณปัจจุบันเราการที่ชิ้นงานเรามันยังมีคุณค่ากับผู้คนเนี่ย เราก็อยากจะออกมาแหละแต่ถ้าถามว่าตอนนี้หยุดได้เลยไหมเราก็รู้สึกว่าเราเราหยุดได้เลยเพราะว่าเราพึงพอใจอยู่แล้วอะ เรามีพ่อแม่ให้ดูแลแล้วก็เราอยากดูแลเรามีกำลังที่จะดูแลอยู่เรามีเวลาที่จะอยู่ด้วยอะไรเงี้ยผมผมก็รู้สึกว่า ผมโชคดีมากเลยนะผมโชคดีมากเลย
พอเราได้ไปใช้เวลากับครอบครัวแบบเราสัมผัสได้เลยไหมคะว่าแบบคุณพ่อคุณแม่แบบเออแบบ happy ขึ้นหรือแบบยังไงขึ้น
ใช่
มันหลบ
บ้าง
ไม่ไม่ในเชิง happy ขึ้นหรอกฮะคือเขาก็เหมือนจะเหนื่อยกว่าเดิมนะเพราะว่าลูกก็กลับมาอยู่เต็มระบบอะไรเงี้ยพี่ชายก็ขึ้นมาอยู่ด้วยอะไรเงี้ยครับซึ่งแต่แต่แต่โดยรวมก็รู้สึกได้ว่าบ้านมันเป็นบ้านขึ้น บ้านมันไม่ได้มีแค่แบบตายายแก่ๆอยู่กันนะนึกภาพไหมมันมี ลูกของตายายอยู่ด้วยนะอะไรเงี้ยเออบ้านนี้โอ้เขาเถียงกันทุกวันเลย เถียงกันทุกวันแต่เขาก็หาอะไรเถียงกันอยู่ทุกวันอะไรเงี้ย นอนไม่หลับนอนไม่หลับไม่เถียงกันไม่หลับ
อย่างเมื่อกี้บอกว่าถ้าหยุดได้เลยทุกแฟนๆเข้าใจว่าแบบนนท์พร้อมเกษียณพร้อมลาวงการแบบเข้าใจแบบนั้นได้เลยหรือเปล่า
คำถามยากไปฮะคำถามนี้ฮะ คำถามยากไปมันก็ต้องดูหลายๆปัจจัยด้วยครับคือตัวผมก็อย่างตอนนี้ก็ทางทีม LOVEiS เองก็ดูแลดีมากๆเราได้เดินทางแบบรอบโลกจริงๆอ่ะในครั้งนี้หลายๆประเทศเป็นสิบ สิบโชว์ เล่นเยอะเราเคยเจอพี่ร็อกสตาร์ท่านหนึ่งเขาบอกว่า นี่เล่นเยอะกว่าวงร็อกพวกพี่อีกนะเนี่ยอะไรเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันมันไปในหลายๆภูเขาอ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าตอนนี้ณปัจจุบันเราเราพึงพอใจกับจุดที่เราอยู่ มาตั้งนานแล้วด้วยอะไรเงี้ยก็ มันก็มีหลายๆปัจจัยฮะตรงนั้นแต่ถามว่าตัวผมพึงพอใจกับทุกช่วงเวลาของชีวิตไหมที่ได้อยู่ในวงการผมพอใจมาตั้งนานแล้ว